คือหลังจากที่ท่านพลเอกรังสีเสนอเรื่องของเมกะโปรเจกต์เนี่ยเราพูดถึงเมกะโปรเจกต์ ตัวแรกก็คือเรื่องของรถไฟใช่ไหมรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ซึ่งมันก็วิ่งเขาที่แล้วเราคุยกันมากเลยมันวิ่งจากเหนือลงใต้ แล้ววิ่งจากอีสานมากรุงเทพ บางแล้ววิ่งจากกรุงเทพ ผ่านกรุงเทพเนี่ยไปยังพื้นที่ ฝั่งตะวันตกถ้าจะมองแล้วก็อีกส่วนนึงที่ลง ภาคใต้เนี่ยถ้าจะมองถึงมาเหมือนแผนที่มันเหมือนทับกันอยู่เนี่ยก็คือ
ครับ
ทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันจะต้องผ่านเมืองด้วย ผ่านเมืองหรือบางส่วนของเมือง
ครับ
นะซึ่งแต่ละเมืองมันก็ มีธุรกิจอุตสาหกรรมของเขาอะ ยกตัวอย่างเช่นจากหนองคายมาเนี่ย ก็จะมีเรื่องของโรงงาน ว่าด้วย อุดรหนองคายนี่ก็เกี่ยวเรื่องเกษตรใช่ไหม พอมาโคราชเนี่ยก็จะเกี่ยวเรื่องเกษตรเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องของการทำอย่างเช่นว่าอุดรนี่เป็นโรงงานน้ำตาลเยอะ
ครับ
แล้วก็โรงงานน้ำตาลก็มีหลายที่กระจัดกระจายไปทางอีสานนะ แล้วถ้าไปทางภาคตรงนี้มันก็คือ NEEC พื้นที่การพัฒนาพื้นที่ชายภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่ง
โอ้ครับ
ไม่ใช่แค่มีพื้นที่ของการอุตสาหกรรมอย่างเดียวเกษตรอย่างเดียวมันก็ต้องมีการเชื่อมโยงของ การเป็นเมืองด้วยเมืองหนองคายจะเป็นอะไรในอนาคตไม่ใช่อุตสาหกรรมแต่จะเป็นเมืองนานาชาติเชื่อมโยงกับ การตั้งของสถาบันต่างๆนานาชาติมาตั้งเป็นคู่แฝดกับทางเมืองเวียงจันทร์เนี้ย แล้วก็ทางอุดรธานีอาจจะเป็นศูนย์กลางแห่งการค้า ซึ่งแน่นอนรถไฟความเร็วสูงมันก็ผ่านอยู่แล้วล่ะ แล้วเมืองขอนแก่นเนี่ยเมืองขอนแก่นก็จะเป็นเมืองแห่ง
ครับ
อาจจะเป็นอุตสาหกรรมอาจจะเป็นเมืองของการ ราชการ บวกด้วยการที่การประชุมนานาชาติ
ครับผม
การเป็นเมืองหลวงอะว่างั้นเถอะขอนแก่นนี่เกือบจะเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงของภาคอีสานตอนบน เพราะว่าเขาพร้อมมากพอสมควรแล้วก็เลื้อยลงมาก็จะเป็นเมือง
อืมครับ
โคราชใช่ไหมนครราชสีมาซึ่ง เป็นถิ่นใหญ่ของการประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรมทางด้านการเกษตร โดยเฉพาะยิ่งมันเนี่ยมันสำปะหลัง
อืม ครับ
ที่ปลูกในบริเวณโคราชทั้งหมดเนี่ย ซึ่งแน่นอนทางอีกส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องก็อย่างอุบลราชธานีก็อาจจะเป็นส่วนของการผลิตอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่ว่าด้วยการเกษตรและที่ไม่ใช่การเกษตร รวมทั้งอีสานใต้เนี่ยอีสานใต้อันนี้รถไฟเราอาจจะเฉียดไปทางอีสานใต้โดยผ่านโคราชเนี่ย
อืม
ซึ่งก็มีการทางอีสานใต้ก็จะมีส่วนของการที่ ส่งออกนะอย่างเช่นข้าวหอมมะลิ กุลาร้องไห้มากินหลายจังหวัดเป็นต้น ซึ่งในอนาคตมันไม่ใช่แค่เรื่องข้าวหรืออะไรไม่กี่ชนิด มันก็มีทั้งพืชทั้งผักผลไม้สารพัดเนี่ยมันมาเจริญขึ้นนะ
ครับ
ทีนี้ทาง
อืม
รถไฟถ้าวิ่งไปทางฝั่งตะวันตกออกไปทางทวายเนี่ยอันนี้ผ่านกาญจนบุรีอันนี้ก็โรงงานน้ำตาลบ้างโรงงานไอ้สารพัดต่างๆรวมทั้งถ้าวิ่งมาทางชลบุรีก็จะมีเรื่องของอุตสาหกรรมที่เป็นสมัยใหม่
ครับ อืม
ใช่ไหม
ครับ
เขต EC เป็นต้นเนี่ยส่วนทางเหนือนี่ไม่ต้องพูดถึงก็จะเป็นการขนย้ายทั้งคนทั้ง
อืม ครับ
สินค้าต่างๆที่เป็นทั้ง สินค้าอุตสาหกรรมเบานะ รวมทั้งอุตสาหกรรมที่ว่าด้วยศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทางรถไฟที่ว่ามันเชื่อมโยงไปหมดพอลงมาข้างใต้
อืม
ขนของลงมาถึงบริเวณชุมพรและระนองเนี่ย
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็จะไปเจอโอเชียนลิงก์ถูกไหม
อืม
โอเชียนลิงก์สองฝั่งทะเลอันดามันและฝั่งทะเล
อืม
ของที่เป็นเอเชียแปซิฟิก นะครับ
อืม
ฝั่งตะวันฝั่งทางด้านมีติดใต้จีนลงมาเพราะฉะนั้น ทางนั้นน่ะ สินค้าที่มาจากทางเหนือและอีสานเนี่ยก็อาจจะมาออกที่โอเชียนลิงก์ก็ส่งไปทางยุโรป ในกรณีที่เป็นสินค้าที่ยุโรปต้องการหรือไปอินเดียก็ได้ไปอินเดียนะครับซึ่งอันเนี้ยเห็นชัดเจนส่วนสินค้าบางอย่างที่จะออกไปทาง
อืม
เอเชียแปซิฟิกอาจจะไปทางออกไปญี่ปุ่นไปเกาหลี แล้วไอไปประเทศจีนทางด้านเซี่ยงไฮ้ก็ได้อันนี้ก็เป็นทางโอเชียนลิงก์ทางสายทางเดินเรือซึ่งบางส่วนก็จะมาตัดที่เข้าที่โอเชียนลิงก์เราแทนที่จะไปช่องแคบมะละกาซึ่งมาจากไทยไปแล้วก็อาจจะหนาแน่น
อืม ครับ อืม อืม
แล้วตรงนี้มันก็จะทำให้เกิดเป็น hub หรือเป็นศูนย์กลางของการขนส่ง นอกจากนั้นเนี่ยทางหลังท่าของโอเชียนลิงก์เนี่ยก็จะมีการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นสมัยใหม่จีนเนี่ยต้องลงมาลงทุนแน่ๆ เช่นอุตสาหกรรมอะไรอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมว่าด้วย
อืม
AI อุตสาหกรรมที่เป็น soft power ต่างๆนะการมีโรงแรมการมี
อืม
อุตสาหกรรมการ ว่าด้วยของ อุตสาหกรรมการบริการต่างๆแล้วก็มันมีก็มีภูมิภาคอย่างสิงคโปร์ก็เป็นศูนย์กลางการเงินเพราะฉะนั้นบริเวณของ แถวแถวโอเชียนลิงเนี่ยมันก็ต้องมีศูนย์กลางการเงินเพิ่มอีกสักอันหนึ่งเพราะมันจะต้องใช้
อืม
ในยุคที่มาเนี่ยมันจะต้องใช้เงินดิจิทัลแล้ว นะครับเป็นเงินที่อาจจะเป็นดิจิทัลหยวนนะ
อืม
เงินดิจิทัลของจีนก็ได้ที่แน่นอนมันต้องมีข้อตกลงที่แบงก์ชาติประเทศไทยก็จะต้องมีการให้การยินยอมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนมันทับกันอยู่ระหว่าง
อืม อ๋อครับ
โอเชียนลิงก์รถไฟแล้วการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกพื้นที่
ครับ อืม
พื้นที่ฝั่งตะวันตกพัฒนา
อืม
ระเบียง
ครับ
เศรษฐกิจฝั่งตะวันตกและระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือและระเบียงเศรษฐกิจภาคเหนือนะครับครับผม
อืม